ครับ
เมื่อเราทำสารไปเนี่ยครับใบเราจะเข้าสีเริ่มแก่
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าตัวไรแดงมันมันเข้าทำลายเนี่ยเราช่วงนี้เราสามารถที่จะกำจัดหรือฆ่ามันได้ยังไงได้บ้าง
ไรแดงน่ะจะอยู่จะอยู่กับใบที่มีแว็กนะครับพูดง่ายๆก็คืออยู่ในใบแก่นะครับจะมากินจะมากินหน้าใบจะมาคุ้ยมาเขี่ยจัดการกำจัดได้เลยนะครับตัวยาที่ใช้ที่ผมใช้เป็นปกตินะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นโพพาไกบวกเฮกซี่ไดอะซอกอย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ พ่นให้ทั่วผสมยาจับใบด้วยนะนะพ่นให้ทั่ว จำไว้อย่างเดียวยาไรแดงไม่สามารถผสมยาเพลี้ยหรือว่ายาแมลงตัวอื่นได้และนะฮะไม่แนะนำให้ผสมชุดสะสมอาหารหรือชุดทำใบนะครับพ่นเดียวๆ พ่นให้ทั่วทุกใบนะครับ แต่หลายท่านที่เท่าที่ผมไปดูนะฮะหลายท่านใช้โดรนนะครับเอาไม่อยู่นะครับ โดรนเขาพ่นจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับใบที่ทับซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับ นะใบด้านล่างจะไม่โดนทันทีนะครับทับซ้อนกันอยู่แบบนี้ใบด้านล่างจะไม่โดนนะครับใบนี้จะไม่โดน อีกอย่างหนึ่งก็คือในพื้นที่ที่มีปริมาณมากนะครับไปใช้ Airbus บางที Airbus ก็เข้าไม่ถึงนะครับตัวนี้เน้นย้ำในเรื่องของการพ่นก็คือพ่นมือถ้าสะอาดแล้วใช้โดรนคุมได้ใช้ Airbus คุมได้นะครับอ่ะโอเคในเรื่องของไรแดงนะครับ